สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณสสิธารเทียมจันทร์นะคะ คุณสสิธารเทียมจันทร์เนี่ยเป็นนักจัดงานประชุมสัมมนาคำว่านักจัด ประชุมสัมมนาเนี่ยคืออะไรคะ
นัดจัดงานประชุมสัมมนาก็คือเป็นลักษณะงานเอ่อ จริงๆแล้วคำว่า MICE อะค่ะ Meeting ก็คือการพบปะสังสรรค์กัน Incentive ก็คือแรงจูงใจในการที่มาพบปะสังสรรค์กัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน Product ของการเอ่อประกันชีวิตหรือว่ายอดขายที่เป็น Direct Sale
ค่ะ
เขาก็จะมาจัดงาน Meeting มาเลี้ยงส่งมาเลี้ยงกัน
อืม
มีแรงจูงใจ ในการทำงาน
คำว่า ไมซ์ หรือว่าการจัดงานประชุมเนี่ยหมายถึงว่าเอิ่ม ต้องเป็นระดับใหญ่ไหมคะ ระดับเล็กๆก็ทำได้ด้วยไหมคะ
ไม่ ระดับเล็กๆก็ทำได้ อย่างเช่นงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ MICE ที่มันอยู่ใน Convention Hall ใหญ่ๆ มารวมตัวกัน มีการโชว์สินค้ากัน
ค่ะ
meeting กัน อันนี้ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
MICE
เอ่องานของ ไมซ์ มีอะไรบ้างคะ
ต้องเกริ่นก่อนนะคะ MICE นี่คืออยู่ในส่วนหนึ่งของสายงานการตลาด
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งสายงานการตลาดก็จะแยกธุรกิจออกไปเป็นอีเวนต์กับโฆษณานะคะ ซึ่ง MICE จะอยู่ในส่วนของอีเวนต์นะคะ
ค่ะ
อีเวนต์ก็จะแยกเป็นเป็นมี launching convention roadshow ซึ่ง MICE ก็อยู่ใน
ค่ะ
convention
ก็คือเดี๋ยวพูด
การประชุมสัมมนาต่าง
ค่ะ เดี๋ยวเคลียร์ให้น้องๆชัดก็คือในส่วนของการตลาด
ๆใช่
เป็นตัวใหญ่ การตลาดปุ๊บก็แยกออกมาเป็นโฆษณา
อีเวนต์ อ่าโฆษณา
แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คืออีเวนต์
ค่ะ
ส่วนของอีเวนต์ย่อยลงมาก็คือจะเป็น launching ก็คือมี Product อะไรออกมาใหม่ๆ
ใช
เราก็จะเป็นการเอาออกมาให้ประชาชนได้รู้จัก Product หรือสินค้าตัวนั้น
่ อื มอืม อืม
แล้วก็ Convention
ค่ะ
แล้วก็มาเป็น
MICE
Convention ก็คือ ไมซ์ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือ
ค่ะ เอ่อโรดโชว์
Roadshow คำว่า Convention นะคะ คือ การที่รวมคนที่อยู่ในอาชีพนั้นนะคะ คำว่า ไมซ์ ของของในส่วนของการตลาดตัวนี้ค่ะ
เอ่อ MICE นี่ถ้าเผื่อไม่ไม่ต้องตีโจทย์ง่ายๆ ตีโจทย์ง่ายๆก็คือการเลี้ยงสังสรรค์กัน
ค่ะ
มาพบปะกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็คือมีแรงจูงใจในการที่จะมาเลี้ยงสังสรรค์อ่า
คนที่จัดงาน ไมซ์ ก็คือคนที่ create
คนที่บริษัทบริหารจัดการงานกิจกรรมนั้นให้เกิดลุล่วงสำเร็จได้ไปด้วยดี
ค่ะ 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 เราก็ต้อง create ว่า ต้องมีกี่กี่ที่นั่ง จัดงานในรูปแบบอะไรกิจกรรมควรจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ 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 มันก็จะต้องเอ่อ รับงานมาจากลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรเพื่อที่จะตอบโจทย์ของลูกค้าได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราเป็นเหมือน outsource เป็นอ่าบริษัทที่รองรับของการจัดงานในบริษัทนั้นๆ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วความก้าวหน้าเนี่ยอาชีพนี้ค่ะ
จริงๆธุรกิจไมซ์นี่ณปัจจุบันนะคะเติบโตไปได้ด้วยดีเนื่องจากว่ารัฐบาลเราอ่ะส่งเสริม
ค่ะ
ธุรกิจหนึ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการประชุมสัมมนาต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือทั่วประเทศไทย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดภูเก็ตแล้วก็คือต่างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
ค่ะ
Unicity Amway ต่างๆเขาจะต้องมาประชุมกันที่นี่
ค่ะ
แล้วก็มีการท่องเที่ยวกันเกิดขึ้นในนั้น
อืม
ซึ่งรายได้ตรงนี้ค่ะ เด็กไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถทำได้
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องจบสายงานโดยตรง ทางการตลาดหรือการโฆษณาประชาสัมพันธ์
อืม อืม
ขอให้มีหนึ่งใจรักก็คือ มีไอเดียสร้างสรรค์อดทนขยันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วก็เกิดรายได้ได้ในระหว่างเรียน
ค่ะ โอเค แล้วถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยน้องๆมต้นนะคะที่เขาดูเราอยู่เนี่ยเขาอยากบอกว่าผมอะคิดว่าผมอยากจะ เดินตามสายอาชีพนี้แล้วเนี่ยมีเส้นทางในการเรียนอะไรบ้างที่สามารถให้น้องๆเดินตามเส้นทางนี้ได้อะคะเขาจำเป็นต้องเรียนสายอะไรเป็นพิเศษไหมคณเอ่อแผนอะไรแล้วก็เข้าคณะอะไรได้คะ
มา จริงๆส่วนตัวค่ะก็เรียนสายมาคณิตอังกฤษนะคะศิลป์คำนวณแต่ก็คือใจเนี่ยอยากเรียนมัณฑนศิลป์มาตั้งแต่ต้นเอนทรานซ์มาแต่เนื่องจากว่าครอบครัวไม่สนับสนุนเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นสายอาชีพที่ drawing อย่างเดียวไม่น่าจะเกิดรายได้ได้
ค่ะ
ก็เลยจะต้องเลือกคณะที่มันเกิดรายได้ก็คือมีบริหารธุรกิจกับนิเทศศาสตร์ซึ่ง มาได้นิเทศศาสตร์
ค่ะ
ก็เลยนิเทศนิเทศศาสตร์นี้สามารถสอนเราในแง่ไหนได้บ้างสอนสอนในแง่ของหนึ่ง วิชาการโฆษณาประชาสัมพันธ์
อืม
ซึ่งสามารถทำให้เรา เเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะจัดกิจกรรมต่างๆแล้วก็ส่วนตัวก็คือค่อนข้างที่จะชอบงานอะไรที่เป็นไอเดียใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ทำให้เกิดกิจกรรมนั้นๆขึ้นมาได้
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้คุณสศิธานนะคะฝากอะไรกับน้องๆที่สนใจที่จะประกอบอาชีพเป็นนัก การจัดการประชุมบ้างคะ
จริงอย่างที่บอกนะคะ นักการจัดการกิจกรรมนี้ขอให้เพียงน้องๆมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ขยันอดทนก็สามารถที่จะเป็นนักกิจกรรมบริหารกิจกรรมได้นะคะ นักบริหารกิจกรรมเนี้ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดจบอาชีพหรือสาขาใด ขอให้เพียงมีสามสิ่งนั้นแล้วก็ มีรายได้เกิดขึ้นได้ในระหว่างเรียนนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าอาชีพนี้อาจจะเป็นคำใหม่ของน้องๆเนี่ยจะสามารถจุดประกายความฝันของน้องๆได้ขอบคุณพี่สศิธานมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ